อยากมีแฟนนะ แต่ขอที่แขนยาวๆ
พี่ตูนมีมีคำถามไหมที่คุณอยากถามนะ
มีคำถามไหมคะ เปิดโอกาสให้
เออผมเปิดโอกาสให้คุณถามนะวันนี้
โอ้ยิงสดเลยเหรอครับเนี่ย
วันนี้ผมเปิดโอกาสให้คุณ
อ้าวก็นี่รายการสดๆไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อกินอะไรยังครับ
ถาม
กินแล้ว
คุณ
กินแล้วครับผม
แทนที่คุณจะถามว่าคุณชอบกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
เออ หรือว่าอยาก
อ๋อ
เออหรือชอบไปกินที่ไหนบรรยากาศยังไง
เออ อื ม
อืม
นี่เปิดให้เลยนะ
ว่างไหมครับผมจัดรายการเสร็จแล้วเนี่ย รวบเลย
เดี๋ยวว่างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวถามเนยเอา
ว่างว่างว่างไหม
เออ
เออถามคุณถามแล้วเดี๋ยวถามต่อกันไปถามกันมาไป
ถามเลยก็ได้
อ่ะมีมีมีอะไรอยากถาม
เนยเนยว่างไหม
เฮ้ยไม่ไม่ว่างอ่ะ เรามีต้องไปซ้อมเต้นอ่ะ
จริงเหรอเราก็เต้นได้นะ
จริงเหรอที่ตึกไอซ์ไปเต้นเป็นเพื่อนไหม
เดี๋ยวเราต้องไปอัดเพลงใช่ไหม
ไปไปไป
พอดีเราซ้อมเสร็จเที่ยงคืนอ่ะ
ตีหนึ่งก็รอได้
อ่าตีหนึ่งยังว่างอยู่ไหม
โอ้โห ตีหนึ่งเหรอว่าง
นอนก่อนได้ไหมง่วง
ว่าง
ประสบประสบการณ์ตรงนี้ตีสองผมก็รอมาแล้วโธ่
เออ
ลากกันไปด้วย
ผมไม่รู้เรื่องครับผม
เออ เอาเซ่
โอเค
ผมไม่เกี่ยว
เราทำงาน
เออเขาทำงาน
อืม
แล้วเราก็เจอบังเอิญบัง
แล้วอยู่ๆโทรมาแพนแพนเฮ้ยเดี๋ยว
บังบังเอิญบังเอิญ
บังเอิญบังเอิญ
พี่แวะไปรับเป็นเพื่อนหน่อยอย่างเงี้ยเออ
ใช่
ไม่ผมบังเอิญไปแถวนั้นพอดีครับผม
อ๋อ
จริงเหรอ
ใช่บ้านอยู่รังสิตแต่บังเอิญไปแถวนั้นนะครับ
แฟนนะ
อืม
แต่ขอที่แขนยาวๆ แต่ขอที่แขนใหญ่ๆ ไว้คอยปกป้องฉัน
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรียี่สิบสี่
อยากมีแฟนนะ
ชั่วโมง